ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะ ไม่ต้องรอนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงิน Crypto ฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ก็สามารถทำได้จริงนะครับผมทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์มือถือ Android มือถือ iOS หรือว่า iPad ก็สามารถใช้งานได้นะครับ กระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับเงิน Crypto นะครับ ก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋านี้ก็ไปสมัครกันได้ฟรีนะครับผมสมัครไม่ยากนะครับ ไม่ถึง 18 ก็สมัครได้นะครับ ในส่วนของกระเป๋า FaucetPay นะครับผมวิธีการสมัครนะครับใน YouTube มีสอนหรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนการสมัครไปแล้วนะครับ ผมสมัครไม่ยากนะเห็นหลายคนเนี่ยสมัครไม่ได้กันก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรถึงสมัครกันไม่ได้นะครับ ผมสมัคร 3 ครั้งก็ไม่มีปัญหานะสมัครได้นะครับ ผมไปดูกันได้ในคลิปที่ผมสอนไปนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเรามีกระเป๋าแล้วนะครับผมเราก็สามารถไปทำเงินได้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ทำเงินนะครับ ผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมเราก็เข้าไปกดดูได้เลยนะครับผม สำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับ เป็นการ รับเงิน Crypto โดยไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับใครที่ทำบนคอมหรือว่าบนมือถือเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับ มันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับผมวิธีการสมัครก็กดลงทะเบียนนะครับผมจากนั้นก็กรอกอีเมลนะครับ ชื่อผู้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ บวกตัวเลขนะครับ รหัสผ่านนะครับ ต้องมีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขนะครับ ผมทั้ง2ช่องเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือก รูปที่มันกลับหัวนะครับ ผมแล้วก็กดลงชื่อนะครับ เมื่อเราลงชื่อเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ เพื่อที่จะทำการยืนยันนะครับผมโอเคครับ ก็อยู่ในส่วนของหน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องบอกว่า เว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่ทำเงิน Crypto ง่ายมากๆนะครับ ผมใครที่ทำตั้งแต่ผมรีวิวไปครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะได้ถอนเงินกันไปบ้างแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าเราก็สามารถเก็บไว้เพื่อในอนาคตนะครับ ราคามันอาจจะขึ้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Crypto เนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลาอยู่แล้วในส่วนของค่าเงินนะครับ ใครที่ทำเก็บไว้นะครับ เราก็อาจจะเก็บไว้ในอนาคตนะครับ ส่วนใครที่จะหวังนะครับ รายได้ 100 200 300 ต่อวันเนี่ย บอกเลยนะครับว่าไม่ถึงแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีอยากจะเก็บเหรียญเนี่ยก็มาทำเก็บได้ในเว็บนี้นะครับ โอเคนะครับ เมนูทั้งหมดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือนะครับ ถ้าเป็นในมือถือเนี่ยให้เรากดไปที่ 3 ขีดเนาะ มันก็จะมีเมนูออกมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของหน้าแผงควบคุมก็จะมียอดเงินคงเหลือที่เป็นคะแนนในเว็บนะครับ ที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน Crypto นั่นเองนะครับ ต่อไปเงินฝากนะครับ เงินฝากตรงนี้ผมข้ามเลยนะ ผมแนะนำให้เราทำฟรีไม่แนะนำให้ฝากเงินเข้ามานะครับผมถอนนะครับ การถอนเงินนะครับ ผมกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกไปที่ วิธีการชำระเงินนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ FaucetPay หรือว่า CoinEx นะครับ หรือว่า Express Crypto หรือว่าถอนโดยตรงก็ได้นะ แล้วแต่เลยว่าคุณจะถอนเข้าไปตรงไหนนะครับ โดยตรงเนี่ยเราก็เลือกไปเหรียญที่เราต้องการถอนนะ ก็มีตามนี้นะครับผม มีตามนี้เลยนะครับ ต่อไป Faucet นะครับ FaucetPay เราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการถอนได้เลยเนาะ ก็แล้วแต่เลยว่าจะถอนเหรียญอะไรนะครับCoinEx นะครับผม นี่ก็มีตามนี้มีเหรียญชิบะอินุด้วยนะครับ ใครที่ทำกระเป๋านี้ก็ถอนชิบะได้นะ มีเหรียญเยอะอยู่นะโซโลนาก็มีนะครับ ก็มีนะ ตามนี้เลยExpress Crypto นะครับ ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมีแค่ Bitcoin นะครับ มีชิบะอินุนะครับผม ก็ลองไปถอนดูนะสำหรับกระเป๋า Express Crypto นะครับ ต่อไปนะครับ การอ้างอิงนะครับ การอ้างอิงตรงนี้จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผม เราจะได้รับค่าแนะนำอยู่ที่ 25% ของรายได้ของเพื่อนนะครับ ก็นำไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ วิธีการทำเงินนะครับ ก็มีโบนัสประจำวันนะครับ ตรงนี้กดเข้ามา ตรงนี้นะครับผมเราก็มาทำได้ 1 ครั้งต่อวันนะครับ กดรูปภาพที่กลับหัวเนาะ แล้วก็กดเรียกร้องตอนนี้นะครับ อันนี้เราก็ได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับผม รออีก 15 นาทีนะครับ ถึงจะกดต่อได้นะครับ ต่อไป Offer นะครับ Offer ตรงนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับ ดูเว็บไซต์โฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ลองมาทำดูได้เนาะ ใครที่เก่งในเรื่องของแบบสอบถามอยู่แล้วนะครับPTC นะครับ เป็นการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณานะครับ ผมตัวนี้ดูได้ทั้งหมด 13 เว็บไซต์ก็จะได้รางวัลเหลือคะแนนเนี่ย 370 คะแนนนะครับ ในแต่ละวันอาจจะมีมากกว่านี้นะ กว่า 13 ครั้งนะครับผม และวิธีการทำก็กดดูตอนนี้นะครับผม เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นเวลาด้านบนนะครับ ก็ให้เรารอเวลาตรงนี้ให้ครบนะครับ เมื่อครบแล้วเนี่ยเราก็แก้แคปชั่นนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูเลยนะครับ ไม่ยากนะครับผมนี่ฮะกดรูปภาพกลับหัวนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กากบาทปิดเว็บไซต์ไปได้เลยนะครับผมเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็วิธีการดูเว็บโฆษณาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปลิงก์สั้นนะครับ ลิงก์สั้นตรงนี้จะเป็นการแก้ short link นะครับผมก็มีทั้งหมด 32 ลิงก์ในการแก้ short link นะครับ การทำ short link นะครับในมือถือค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเราจะต้องปิดเว็บไซต์โฆษณาบ่อยยิ่งขึ้นนะครับ โฆษณาจะเด้งเยอะมากนะครับผม ใครมีคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยแนะนำให้ทำนะ เพราะว่าคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเยอะมากนะครับ 2,000 นะครับ 473 เหรียญนะครับผม มันแปลเป็นภาษาไทยนะ เลยเป็นพศนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็กดคำว่าลิงก์เยี่ยมชมนะครับ กดเข้าไปนะ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ก็คลิกที่นี่ดำเนินการต่อเลยนะครับ มันจะมีเว็บไซต์โฆษณาเยอะมากนะ แบบนี้เลยนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับผม ปิดไปนะ แล้วก็แก้ captcha นะครับ เนี่ยมันจะเด้งเยอะมากสำหรับมือถือเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะ อันนี้ในคอมขนาดในคอมยังเยอะขนาดนี้นะครับ กดดำเนินการต่อด้านล่างนะครับ จากนั้นก็รอเวลานะครับ 10 วินาที แล้วก็จะมีคำว่ารับลิงก์ตรงนี้นะ การแก้ short link มันค่อนข้างยากนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ โอเค กดรับลิงก์ด้านล่างนะครับผมตรงนี้ ถ้าเรากดรับลิงก์ไปแล้วเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือมันขึ้นว่าคีย์ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือให้เรา refresh แล้วก็ทำใหม่นะครับผมให้เรารีแล้วเราก็ทำใหม่แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ย ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็จะทักมาว่าทำไมแก้แล้วไม่ได้รับคะแนนนะครับ ก็คือ refresh แล้วก็ทำใหม่แค่นั้นเองนะครับ การขุดนะครับ การขุดของเว็บไซต์นี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันขุดอย่างไรแล้วก็จะได้เหรียญยังไงนะครับ ผมก็ลองไปทำดูนะ หัวข้อความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับภารกิจนะครับ ให้เราทำนะครับ ก็มีหัวข้อตามนี้นะครับ ซื้อลอตเตอรี่อันนี้ผมข้ามเลยนะ เป็นการแก้ short link นะครับ หรือการทำ offer ได้รับ 1 USD แล้วก็ 5 USD นะครับ เราก็ทำตามหัวข้อได้เลยนะจะเป็นการแก้ captcha หรือการเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ เราก็ทำให้ครบนะ ถึงเราจะได้รับคะแนนตรงนี้ไปนะครับ ไปที่การถอนเลยแล้วกัน ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูนะ ผมก็จะถอนเข้า FaucetPay นะครับ เหรียญที่ผมต้องการถอนก็คือ USDT นะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็มาที่กระเป๋า FaucetPay แล้วก็นำกระเป๋าตรงคำว่า Deposit หรือว่าเงินฝากนะ เราก็เลือกเหรียญที่เราจะฝากเข้ามานะครับ USDT ก็กดเข้าไป แล้วเราก็กลับมาที่เว็บนะครับ วางที่อยู่ลงไปนะครับ แบบนี้ผมมี 18,000 นะครับ ผมก็จะได้ USDT ประมาณ 0.185 นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดถอนเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือถอนได้นะครับ ถ้ามันขึ้นคำว่า faucet ไม่เพียงพอก็คือเหรียญตรงนั้นเนี่ยมันหมดนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ เปลี่ยนเหรียญในการถอนเงินนะครับ ผมเพราะว่าเหรียญนั้นเงินไม่พอนะครับ กลับมาดูที่กระเป๋า FaucetPay นะครับ ผมได้ทำการถอนไปนะครับ ก็คืออันนี้ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนไปนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะ ไม่ต้องรอนะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะ ก็ลองไปทำดูได้นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ทำอยู่ก็ทำต่อได้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เข้าไปทำต่อได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบการหารายได้เสริมฟรีในส่วนของ Crypto ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ